สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ สุผู้สุคนค่ะสำหรับ เอฟ ซี สาวพิจิตรคนงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สงกรานต์ร้อนๆนะคะ สาวพิจิตรอยู่เมืองนอกก็จะพาไปเก็บผักค่ะ อยู่ทั้งนี้ก็หนาวทั้งหนาวทั้งฝนค่ะพี่น้องค่ะ ถึงจะมีแดดก็ยังหนาวอยู่นะคะ ลมแรงอย่างกับลมพายุ เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ดอกน้ำมันนะคะที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ค่ะ หรือว่ากวางตุ้งคนไทยเอิ้นนะคะ ดอกน้ำมันที่เขาไปสกัดดอกเหลืองๆนะจ๊ะ นี่ก็สาวพิจิตรจะพามาเก็บอีบอนที่มันหล่นๆนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ที่วังปีกายนี่ที่เขาหล่นไม้หล่นมือหล่นรถไว้เด้อค่ะ แล้วมันก็เกิดของปีนี้นะจ๊ะ ก็เฮามาเก็บได้ค่ะ ที่เขาทิ่มมันหล่นอยู่แบบนี้เด้อค่ะ เก็บได้ แต่ที่ให้เห็นที่แรกนี่เก็บบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่ามันเปิด มัน มันบ่แม่นเปิด เขาเอิ้นว่าหว่านใหม่ค่ะ ของปีนี้เป็นสวนของเพิ่นนะจ๊ะ ก็เฮามาเก็บอันที่มันเหี่ยๆหล่นๆนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ มันจังจิบ่ผิดกฎหมายเด้อค่ะ ไอ้ของไผใครก็ห่วงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเก็บไปกินไอ้ที่ว่ามันหล่นนี่แหละค่ะ เพิ่นบ่ว่าเด้อจ้ะ ก็เก็บไปมันปลอดสารพิษค่ะ มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดแกงผักกาดจอจ้ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็ลมมันแฮงค่ะ ต้องปิดเสียงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าปิดเสียงแล้วพากเอา ลมมันแฮง พี่น้องบ่ได้ยินสาวพิจิตรดอกค่ะ อันนี้ก็ดอกฟันสิงโตแล้วค่ะ กำลังขึ้นกำลังงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนค่ะ หน้าร้อนผักสารพัดผักค่ะพี่น้องค่ะ มีทั้งผักไอ้กระเทียมป่าก็กำลังออกดอกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ผักเสี้ยนฝรั่งก็กำลังงามเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ หอมป่าก็กำลังขึ้น ก็ขึ้นมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วจ้ะ ช่วงนี้เฮาก็หาเก็บกินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กำลังอ่อนแล้วจ้ะ แต่ผักไก่คะน้าทะเลนี่ยังบ่ทันได้ออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กับผักกวางตุ้งนี่มันกินรสชาติผสมผสานกวางตุ้งกับคะน้าเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็มันจิผสมผสานกัน อันที่เฮาเห็นอยู่นี่มันก็หล่น เฮาเก็บได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็ถ้าไผฮู้จักหาฮู้จักกินก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตถุงน้อยๆก็ถุงต้องยี่สิบโครนค่ะ ยี่สิบโครนก็ร้อยกว่าบาทจ้ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮามาหาเก็บจั่งซี้มันก็บ่ไกลค่ะ มีทั่วไปหมดค่ะ ช่วงหลังช่วงนี้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็ผู้ใดกินเป็นก็ไปหาเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ สาวพิจิตรก็มาเก็บล่ะค่ะ มาเก็บเอาไปแกงผักกาดจอให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะ สาวพิจิตรนี่อยู่ช่วงเขตติดต่อสามติดสามจังหวัดรอยต่อนะคะ ก็คือกำแพงเพชรแล้วก็พิษณุโลกพิจิตรนะคะ มันจะเป็นไอ้ช่วงทั้งเหนือ เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะคะ พี่น้องคะ สาวพิจิตรนี่จีกินอาหารสามภาคเลยเด้อจ้ะ ก็คือภาคเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคอีสานเด้อค่ะ เพราะว่าพื้นเพคุณปู่คุณย่าตระกูลมาจากทางอีสานเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะสงสัยว่าเป็นหยังคนพิจิตรคือเว้าอีสาน เพราะว่าปู่ย่าย้ายมาจากทางพุ้นเด้อพี่น้อง กะสาวพิจิตรกะมาอยู่เมืองนอกกะมีหมู่มีพวกหลายค่ะ หลายกะมีแต่มาจากทางอีสาน เฮาก็มาเว้าอีสานกัน ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็อยู่กันไปโดนๆ เฮาก็ฮู้จักหาจักเก็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ก็มีแต่งามๆ พี่น้อง เสียงลมมันแฮง เดี๋ยวจะให้ได้ยินเสียงหักเปาะเปาะเปาะจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดคะพี่น้องคะ ลมแฮงขนาดเลยนะคะ นี่ก็ปิดเสียงพากย์ต่อนะคะ สาวไอ้พิจิตรก็ ถ้าว่าฟังเสียงสดๆ ก็บ่ได้ยินสาวพิจิตรดอกค่ะ เพราะว่าลมมันแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ไปกลับบ้านค่ะ กะจิพาไปแกง แต่อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็จบบ่อนเก็บไว้ก่อน แล้วก็แกงเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรแหน่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ นี่ก็ลมมันแฮงค่ะ อันนี้ที่เพิ่นปลูกเด้อค่ะ เก็บของเพิ่นบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ค่ะ สาวพิจิตรก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรแหน่เด้อจ้า ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงในปีใหม่ไทยเด้อค่ะ สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ร่ำรวยเฮงๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดี